สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับหมอดูในตำนานนะครับ episode ที่ 10.10 นะครับ The Hammer ลัคนาราศีมังกรนะครับดวงในเดือนนี้ 17 ตุลาจนถึงประมาณ 16 พฤศจิกาครับผมจะเป็นอย่างไรนะครับผมเราไปดูกันเลยครับลัคนาราศีมังกรนะครับผมจากที่เราเห็นเราจะวางลัคนาของคนลัคนาราศีมังกรด้วยการตั้งตนุไว้ที่ตรงมังกรตรงนี้นะครับผมเราก็จะเห็นว่าในเดือนนี้ 17 ตุลาจนถึงประมาณ 16 พฤศจิกาใช่ไหมครับก็คือดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ในเรือนของกัมมะกัมมะแปลว่าการงานการกระทำนะครับอาทิตย์ก็เป็นเรื่องของการงานความรับผิดชอบเป็นเรื่องของความมีเกียรตินะครับเพราะฉะนั้นตีความเป็นเรื่องการงานล้วนๆเลยแต่ทีนี้ดาวอาทิตย์ในช่วงของ 17 ตุลาจนถึงประมาณ 16 พฤศจิกาเนี่ยนะที่เขาย้ายเข้ามาเดือนหนึ่งเนี่ยจะครึ่งเดือนผ่านไปแล้วเนี่ยนะมันเป็นอาทิตย์นิดครับอาทิตย์นิดอย่างที่บอกครับว่าเขาก็ตีความว่าการเบียดเบียนถูกไหมครับญาติมิตรเบียดเบียนอาภัพยศถาบรรดาศักดิ์ผู้อุปถัมภ์ไม่ยั่งยืนแปลว่าอะไรครับเมื่อเรามาตีความเกี่ยวกับเรื่องของงานเรื่องของกรรมะมันก็คือเรื่องของการที่จะต้องถูกเบียดเบียนเรื่องของการงานนั่นเองมีงานจากที่ไหนก็ไม่รู้โอ้สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเอามาทำเอามายำจนสำเร็จในที่สุดถูกไหมครับเพราะนั้นก็เป็นลักษณะของการที่ จะต้องทำงานของคนอื่นอย่างเงี้ยได้ไหม นะครับแล้วก็ในช่วงนี้เองเราจะเห็นว่าดาวพฤหัสเองแล้วก็ดาวเสาร์เองเนี่ยก็อยู่ในเรือนวินาศด้วยถูกไหมครับเพราะนั้นคำว่าผู้อุปถัมภ์ไม่ยั่งยืนยศถาบรรดาศักดิ์ไม่มี หน้าที่การงานก็ถมเข้ามาถมเข้ามาผู้ใหญ่ก็ไม่ช่วยเหลือเพราะพฤหัสมันเป็นวินาศมาพักตรงวินาศอีกแล้วเสาร์ก็มาพักในตรงวินาศอีกเกิดความที่แบบโอ้ยอยากจะเหลือเกินอยากจะแบบระเบิดเหมือนกับระเบิดเวลาเหลือเกินนะครับแต่ก็ ยังไงก็ต้องทนทนต่อไปก็แล้วกันเนาะเพราะว่าอะไรครับผมเพราะว่าดาวอาทิตย์ตอนนี้มันเป็นอาทิตย์กัมมะที่เป็นนิจใช่ไหมครับแต่เดือนต่อไปมันจะเป็นอาทิตย์ลาภะนะครับยอมทำดียอมให้ถูกเบียดเบียนดีไหม แล้วเพื่อที่จะให้ได้ลาภะคำชื่นชมการยอมรับในวันข้างหน้าชีวิตของซินเดอเรลล่านะครับรูปนี้อาจจะดูแบบว่ามองบนใช่ไหมครับเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ซินเดอเรลล่าในตำนานอาจจะปรากฏตัวขึ้นจริงในวันนี้ก็เป็นได้คนลัคนาราศีมังกรครับคุณก็เหมือนกับน้องซินนั่นเองนะครับต้องแยกถั่วเขียวถั่วแดงถั่วดำเนาะแยกเสร็จแล้วก็ต้องไปทำงานบ้านเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวนะครับไปต้มน้ำไปซักผ้านู่นนี่นั่นต่างๆนานานะครับซินจ๋า นาทีของซินได้มาถึงแล้วต้องพิสูจน์ว่าตัวเองเป็นซินที่แท้จริงนะครับเนาะเพราะนั้นอาทิตย์อยู่ในเรือนของกัมมะเป็นนิจทำไปเถอะครับนะเพื่อที่ให้เดือนหน้าเดี๋ยวจะมีเจ้าชายขี่ม้าขาวมาช่วยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าดาวพุธครับอยู่ในเรือนของสุภะตอนนี้อาจจะคิดมากคิดเยอะดาวพุธเป็นเรื่องของการวางแผนเป็นเรื่องของการเจรจาการค้าขายถูกไหมครับดาวพุธเองเป็นถึงเกษตรบดีและมหาอุดแต่มาพักอยู่ในเรือนของสุภะความสุขความเจริญคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาการค้าขายดาวพุธมาพักแต่ยังพักอยู่ในเรือนที่ดีแปลว่าคุณเองก็อาจจะมีเรื่องที่จะต้องพูดคุยมีเรื่องที่จะต้องเจรจาค้าขายอยู่ตลอดเวลาอยู่นะครับอาการของเขาอาจจะไม่ใช่อาการที่แย่ๆเหมือนกับอาทิตย์ ที่อยู่ในเรือนนิจหรือว่าดาวพุธที่อยู่ในเรือนของมรณะนะครับถือว่าตอนนี้มีเรื่องที่จะต้องคิดที่จะต้องวางแผนต่างๆนานานะครับอย่าเพิ่งหยุดคิดอย่าเพิ่งวางแผนดาวพุธเองเนี่ยครับถ้ามันอยู่ในเรือนของสุภะเนี่ยเขาเรียกว่าพินทุบาทคิดมากคิดเยอะอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่แล้วพอมาพักอีกปุ๊บแปลว่าคุณคิดแล้วคุณก็พักคิดแล้วก็พักคิดจะพักต้องคิดแคทใช่ไหม ประมาณนั้นเนาะโฆษณาให้ด้วยเลยละกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณมีดาวอาทิตย์มาตกตรงนี้ โดนเบียดเบียนเสร็จแล้วคุณก็คิดไปนู่นคิดไปนี่เสร็จแล้วไม่ทำดีไหมทำดีไหมสุดท้ายแล้วดาวเกตที่อยู่ในลัคนาของคุณบอกว่ายังไงก็ต้องทำยังไงก็ต้องช่วยเพราะว่าเป็นคนที่มีจิตใจที่เมตตาเห็นแก่ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวเนาะเกตคือไอเดียสร้างสรรค์เกตคือเรื่องของความดีความมีเมตตางานด่วนได้ไหมอะไรเกี่ยวกับเรื่องของบุญอะไรเกี่ยวกับเรื่องของความที่แบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเกตมาทับลัคนาของตัวคุณเองละเพราะนั้นก็เลยเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ เข้ามาแบบรวดเร็วรวดเร็วแล้วบางทีเราเองอาจจะแบบว่าทำงานไปอาจจะแวะนู่นแวะนี่ไปได้ไหมได้นะครับประมาณนี้แล้วเกตเองก็ไปโยกเข้าหาเรือนสหัชชะที่มีดาวอังคารอยู่อังคารมันมาพักแปลว่าอะไรครับอังคารมาจากไหนอังคารมาจากพันธุใช่ไหมครับอังคารมาจากพันธุอาจจะเป็นเรื่องของคนที่บ้านอยากจะเกิดอาการพักอยากจะไม่ทำอะไรตัวเราเองเป็นเกตที่จะต้องกระตุ้นเขาถูกไหมครับ39ก็คือลุยแหละอังคารเองมาพักอยู่ตั้งแต่9ตุลาจนถึงประมาณ27ธันวาเมื่อเขามาพักอยู่ในเรือนสาชะโอ้คนรอบข้างพักกันหมดแต่ทำไมฉันยังต้องใช้ไอเดียสร้างสรรค์ฉันยังต้องปุ๊บปั๊บทันทีทันใด ก็บอกตัวเองแบบนี้ถูกไหมก็ให้นึกถึง อาทิตย์ที่กำลังจะย้ายเข้ามาอยู่ในลาภะเดือนหน้าก็แล้วกันเนาะโบนงโบนัสนึกท่องเอาไว้ท่องไว้โบนงโบนัสโบนงโบนัสนะประมาณนั้นนะครับ นะเพราะนั้นเราเองก็เลยยังต้องช่วยเหลือคนอื่นเราเองก็ต้องเป็นตัวที่ผลักดันให้รอบข้างนั้นเขาเกิดการ activate การทำงานอังคารรอบข้างจะต้องเดินอังคารมันมาพักก็แปลว่าความกล้าความขยันมันลดน้อยถอยลงไปในหมู่เพื่อนของเราเราเองเลยต้องไปกระตุ้นเขานะครับไปกระตุ้นด้วยอะไรครับไปกระตุ้นด้วยราหูปุตตะได้ไหมราหูปุตตะเขาบอกว่าย้ายเข้ามาตั้งแต่วันที่10กันยาปี63ย้ายอยู่จนถึงประมาณ30มีนาปี65เลยเป็นดาวราหูนิดนะครับราหูนิดแปลว่าอะไรครับแปลว่า เป็นเรื่องของการที่แบบว่าอย่าหูเบาอย่าเชื่อคนง่ายนะอาจจะจำคุกเกี่ยวกับคดีความเกี่ยวกับบ้านและที่ดินคนใกล้ตัวเห็นแก่ตัวคนใกล้ตัวเห็นแก่ตัวที่เป็นปุตตะก็คือบริวารของเราเนอะคนที่ทำงานด้วยคนที่ต่ำกว่าเราหรือว่าเป็นลูกน้องของเราอาจจะเห็นแก่ตัวแล้วก็ไม่ช่วยเหลือเราแบบนี้ได้ไหมได้อยู่เหมือนกันนะครับหรือตัวเราเองอาจจะแบบอยู่ดีๆเราก็เริ่มรู้สึกที่จะแบบว่าเฮ้ยเชื่อคนง่ายรู้สึกแบบหูเบารู้สึกแบบว่าไม่อยากจะทำอะไรด้วยการใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหาละอะไรมาก็ช่างมันอะไรมาก็ทำทำไปอะไรประมาณนั้นนะตามมีตามเกิดอะไรประมาณนี้ได้ไหมก็เป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ราหูอยู่ในเรือนของปุตตะแปลว่าเรื่องของบริวารความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของบริวารบริวารในที่ทำงานบริวารในที่บ้านนำความเป็นนิจมาให้ก็คือนำความชั่วช้านำความเร็วทรามมาให้นะครับเพราะนั้นก็คือแปลง่ายๆเลยนำปัญหามาให้เรานั่นเองเนาะ4เองอยู่ในเรือนของสุภาอาละเป็น4ที่พักคิดมากคิดเยอะเอ๊ะฉันจะต้องทำยังไงกับคนคนนี้ดีฉันจะต้องทำไงกับบริวารคนนี้ดีเกตก็โยกกันเป็น ตีโกนส่งเสริมนะครับ89คือทำเพื่อตัวเอง48คือถึงไหนถึงกัน49คือทำอะไรที่มันแปลกพิสดารทำอะไรที่มันเป็นลักษณะของ49เขาเรียกว่าเป็นเรื่องของเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นเรื่องของอะไรที่เฉพาะอาจจะต้องใช้วาทศิลป์ในการพูดอะไรแบบนี้พูดเป็นตำรับตำราเอาตำรามายันประมาณนั้นนะครับเป็นตีโกณส่งเสริมแต่ว่าเป็นตีโกณส่งเสริมที่มีดาว ราหูนิดนะครับแล้วก็มีดาวพุธที่พักแล้วมีดาวเกตดวงเดียวเพราะฉะนั้นต้องใช้ดาวเกตในการทำงานกระตุ้นพวกนี้นะครับดาวศุกร์ครับอยู่ในเรือนของมรณะเรื่องของการเงินเรื่องของความรักยังตกอยู่ในเรือนของมรณะก็ไม่สู้ดีถูกไหม ความรักอาจจะแบบว่าเคยมีเข้ามาแล้วอยู่ดีๆก็หายไป การเงินอาจจะมีเข้ามาแล้วตอนช่วงนี้ก็อาจจะแบบว่าดูแย่ๆนิดหนึ่งนะครับจริงๆแล้วเนี่ยภาวะแบบนี้มันผ่านไปเรียบร้อยแล้วล่ะมันผ่านไปเรียบร้อยแล้วล่ะเพราะว่าดาวศุกร์เองเนี่ยเขาย้ายไปเรียบร้อยนะครับเขาย้ายไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้เองนะครับดาวศุกร์อาจจะเป็นมรณะ ก็เลยเหมือนกับว่ามีปัญหาเรื่องของการเงินมีปัญหาเรื่องของความรักนั่นเองนะครับดาวมฤตยูอยู่ในเรือนของพันธุบ้านรกอยากจะตามหาสิ่งต่างๆที่ตัวเองต้องการอยากจะไปเที่ยวที่ไกลๆได้ไหมหรือ มฤตยูอยู่ในเรือนพันธุต้องระวังความเจ็บป่วยของคนที่บ้านพอมฤตยูอยู่ในเรือนของพันธุย้ายมามีนวางอยู่ในเรือนของกัมมะ ตัวเราเองต้องไปวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บป่วยไปวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของความตายใช่ไหมครับ ใช่ไหมเนาะเพราะว่าอะไรครับเพราะศูนย์โยกเข้าไปหา5กับ7ที่อยู่ในเรือนวินาศนะครับ ผมบอกว่าเมื่อไหร่ที่ดาวตกอยู่ในเรือนของวินาศเนี่ยต้องระวังเลยสุขภาพของคนรอบข้างพฤหัสเองเป็นเรื่องของผู้ชายเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เป็นเรื่องของหัวใจเป็นเรื่องของสติเป็นเรื่องของสมองเป็นเรื่องของกรดไหลย้อนเสาเองเป็นเรื่องของผู้หญิงเป็นเรื่องของแม่เป็นเรื่องของป้าเป็นเรื่องของกระดูกเป็นเรื่องของเส้นเอ็น5 7เป็นเรื่องของอุบัติเหตุการพลัดพรากเลือดตกยางออกตกวินาศ นะครับเพราะฉะนั้นความที่ตีความมาทั้งหมดเลยเนาะนั่นคือต้องระวังพ่อแม่ของตัวเองต้องระวังเรื่องของกรดไหลย้อนต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุเกี่ยวกับกระดูกแตกเนาะกระดูกแตกศีรษะแตกอะไรประมาณนี้การลื่นหกล้มได้ไหมได้นะครับเพราะนั้นมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆนะถ้ามันอยู่ในเรือนวินาศถ้าสมมติตีความในเรื่องของการงานก็อย่างที่บอกครับว่าพฤหัสเป็นผู้ชายเสาร์เป็นผู้หญิงทั้งผู้ชายและผู้หญิงไม่ได้สนับสนุนเรื่องของการงานของคุณคุณจึงถูกโบยงานอาทิตย์เป็นกรรมนิตมาให้คุณทำนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้แหละครับถึงบอกว่าอาทิตย์เป็นนิจก็ต้องทำทำไปทนทำไป4ก็คือต้องใช้ความคิดของคุณอย่าพักในเรื่องของการที่จะคิดเพราะว่า4เป็นพินทุบาทการเงินและความรักอาจจะยังตกเสียอยู่นะครับแล้วก็บริวารนำมาซึ่งเรื่องปวดหัวตัวเองต้องใช้เกตดวงเดียวที่จะช่วยเหลือได้เพราะพฤหัสผู้ใหญ่และผู้หญิงเสาไม่มาสนับสนุนเราเลยอาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพด้วยซ้ำเราเองมีเกตอยู่ดวงเดียวเลยที่ดีดีที่สุดแล้วตอนนี้เพราะนั้นเกตก็ความเมตตา การแผ่ส่วนกุศลการแผ่ความมี สิ่งต่างๆที่ดีอะนะจิตใจที่ดีเนี่ยไปสู่เขานะครับก็อย่าลืมนะดาวเกตย้ายทับลัคนาใส่เสื้อสีขาวๆใส่เสื้อสีอ่อนๆแม้ว่าจะยามตื่นหรือยามนอนหรือว่าเวลาที่ไปทำงานนะครับเพราะว่าถือว่ามันเป็นดาวบุญเขาเยือนมาหาเราแล้วก็มาให้เราทำบุญนะมีเวลาก็ไปทำบุญมีเวลาไปเข้าวัดไปนั่งสมาธิบ้างก็จะดีมากนะครับในช่วงนี้ไปต่อที่ในเฟสที่2ครับก็คืออย่างที่บอกครับเขาย้ายดาวศุกร์เข้ามาตั้งแต่24ตุลาเรียบร้อยแล้วจนถึงประมาณ4พฤศจิกาอีกแค่3วันนะครับที่รูปดาวจะเป็นแบบนี้ดาวศุกร์เองย้ายเข้ามา24ตุลาจนถึงประมาณ18พฤศจิกาย้ายมาเสิร์ชและเป็นนิจอยู่ในเรือนของสุภะนะครับดาวศุกร์เสิร์ชแปลว่าอะไรครับมีบุตรเลี้ยงยากใช่ไหมปัญหาเรื่องของการเงินปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความรักใช่ไหมอาจจะมีความรักเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูดีมันดูใช่แต่มันเป็นศุกร์นิจนะครับเพราะนั้นลองมองอีกทีหนึ่งว่าเอ๊ะไอสิ่งที่เข้ามาเนี่ยมันมาเพราะศุกร์นิจแล้วก็8นิจหรือเปล่าใช่ปะหรือว่าตัวเราเองเป็นเกต alert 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 เลยแบบว่ารู้สึกว่าพอมีใครเข้ามาสักคน มาทำให้หัวใจของเราเหมือนกับของพี่แหวนอะไรประมาณนี้เนาะเราก็เลยรู้สึกว่าทุ่มเทไปอย่างเลื่อนลอยอาจจะเป็นคนนี้ที่ใจเฝ้าคอยตามหา ที่ใครที่เราเฝ้าคอยหาเนาะ เพลงพี่แหวนทิติมาเลยนะถ้าร้องเพลงนี้ต้องรู้เลยว่ารุ่นไหนจริงไหม เป็นศุกร์นิจเป็นราหูนิจมัวเมาลุ่มหลงในเรื่องของความรักเพราะนั้น เราก็ต้องเบาๆนิดหนึ่งค่อยๆคิดค่อยๆดูกันไปนะครับใจเย็นๆอย่าเพิ่งตกลงปลงใจดาวศุกร์เองเป็นเรื่องของความรักเป็นเรื่องของการเงินนะครับย้ายเข้ามาเป็นนิจเพราะนั้นวางแผนในเรื่องของการเงินและความรักให้ดีในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเมื่อกี้มันตกมรณะตอนนี้มันย้ายเข้ามาเป็นสุภะแล้วถือว่าดีขึ้นนะครับดีขึ้นในเรื่องของการวางแผนเรื่องการเงินเงินมีเข้ามาละนะครับความรักมีเข้ามาแต่จะใช่ความรักที่แท้จริงหรือเปล่าอาจจะเป็นคนนี้ที่เราเฝ้าคอยควายคว้า นะ ไปดูต่อครับที่ช่วงที่3ครับดาวพุธเองย้ายเข้าสู่ในเรือนของกัมมะเป็นดาวพุธเสิร์ช4พฤศจิกาจนถึงประมาณ25พฤศจิกาดาวพุธนั้นเสิร์ชแปลว่าคิดเร็วทำเร็วพูดเร็ววาจาตบต้อเร็ว โต้ตอบเร็วไม่ตบต้อนะฮะไปตบต้อก็ต้อกระจกนี่ไงอาทิตย์เป็นนิจไงเป็นต้อกระจกถูกไหมเมื่ออาทิตย์เป็นต้อกระจกคุณไม่ต้องมาแบบว่าพูดผิดแล้วคุณต้องทำอย่างนี้ใช่ไหม นี่คือไหวพริบของการทำนายเลยนะเนี่ย ตบต้อกระจกเพราะว่าอาทิตย์เป็นนิดฟังขึ้นวะเนาะจริงๆแล้วพูดผิดต้องเป็นโต้ตอบนะครับใช้ดาวพุธในเรื่องของการโต้ตอบในเรื่องของการงานแบบกระฉับกระเฉงเพราะว่าเป็นดาวพุธเสริฐนั่นเอง4พฤศจิกาจนถึงประมาณ25พฤศจิกานะครับผมดาวพุธย้ายเข้าสู่ในเรือนกรรมะการเจรจาค้าขายการสื่อสารเริ่มดีขึ้นเนาะการพูดเร็วขึ้นการโต้ตอบที่ดีขึ้นอาทิตย์ไปอยู่กับดาว พุธใช่ไหมครับแต่เป็นอาทิตย์นิดพุธมาเป็นเรื่องของการเจรจาการทำสัญญา14ทำสัญญาอะไรก็ต้องระวังไว้นิดนึงอาจจะเป็นสัญญาที่แบบว่า เรื่องของการงานที่เป็นนิดถูกเบียดเบียน เนื่องจากบริษัทเราประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้น เซ็นสัญญาเลยครับ อย่างนี้ได้ไหมได้นะเนื่องจากบริษัทของเราไม่สามารถที่จะไปต่อแล้วเพราะนั้นใครจะ retirement ครับยกมือขึ้น นะครับสุขก็เลยมากลายเป็นสุภะใช่ไหมครับได้เงินแบบที่ไม่ควรจะได้อะไรเงี้ยแล้ว14ก็คือเลยต้องทำสัญญาแบบ retirement เกิดขึ้นได้ไหมได้นะครับหรือ14คือการทำสัญญาอาทิตย์คือการเบียดเบียนพุธคือเรื่องของการใช้คำพูดกลายเป็นว่าเราเองจะต้องทำสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของการงานที่เสียเปรียบนะครับเพราะฉะนั้น ก็ดูรายละเอียดของสัญญาไว้ก็แล้วกันนะครับถือว่าดาวพุธเองเนี่ยถ้าดวงเดียวนะใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายการสื่อสารการติดต่อถือว่าดีนะครับแต่พอเราทำนาย2ดาวนี้ขึ้นมาระวังเรื่องของการทำสัญญาคู่สัญญาของคุณนั่นเองนะครับว่าเราอาจจะถูกเอาเปรียบนะครับไปดูต่อในช่วงที่4ครับในช่วงที่4เอง14พฤศจิกา จนถึงประมาณ29มีนานะครับดาวพฤหัสเองเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของตัวเราเองแล้วครับเนาะจริงๆแล้วดาวพฤหัสเองเนี่ยนะครับเขาจะย้าย14พฤศจิกาจนถึงประมาณ8พฤศจิกาปี64 1ปีของรอบของพฤหัสนะครับย้ายเข้าทับลัคนาของคนลัคนาราศีมังกรนะครับ เป็นนิจนะครับแต่ถือว่าดีกว่าที่พฤหัสเป็นถึงเกษตรบดีแล้วอยู่ในเรือนวินาศนะฟังอีกทีหนึ่งนะครับในปีที่ผ่านมาตั้งแต่ พฤศจิกาปี62มั้งนะมาจนถึงประมาณ14พฤศจิกาปี63คุณว่าญาติพี่น้องคุณเจ็บป่วยไปแล้วกี่คน ญาติพี่น้องผู้ชายผู้หญิงคนมีอายุที่บ้านเจ็บป่วยไปแล้วกี่คนตัวคุณเองเจ็บป่วยไปแล้วกี่ครั้งนั่นคือพฤหัสที่เป็นเกษตรบดีมีตำแหน่งแรงแล้วไปตกวินาศดาวพฤหัสเป็นดาวที่ดีเป็นดาวฝ่ายสุภเคราะห์แต่ ไปตกเรือนวินาศซะ ตำแหน่งเขาเป็นถึงเกษตรบดีด้วยนะครับมันทำให้ ผมบอกถามคุณว่าญาติพี่น้องคุณเสียไปแล้วกี่คนญาติพี่น้องคุณป่วยไปแล้วกี่คนมีเกณฑ์ที่จะเกิดความเจ็บป่วยขึ้นเกี่ยวกับตัวคุณเองได้ไหมมีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่ที่สนับสนุนคุณไม่เห็นด้วยกับคุณได้ไหมนะครับลองตอบคำถามนี้เสร็จแล้วเมื่อดาวพฤหัสเองในปีนี้ย้ายเข้าไปทับลัคนาของคุณมันถือว่าดีขึ้นหรือไม่ผมตอบเลยว่า น่าจะดีขึ้นไม่ว่าเขาจะอยู่ตำแหน่งอะไรก็ตามไม่ว่าเขาจะเป็นพฤหัสนิจก็ตามแต่เขาได้ย้ายจากวินาศเข้าสู่ลัคนาต่อไปอีก1ปีเขาก็ย้ายเข้ากระดุมพระย้ายไปเป็นเกษตรบดีในสหัชชะย้ายไปเป็นพฤหัสที่อยู่ในเรือนของพันธุเป็นราชาโชคแล้วย้ายต่อเข้าไปอยู่ในเรือนที่เป็นพฤหัสในเรือนของปุตตะนะครับเพราะนั้นอย่างน้อยเนี่ยนะถ้าดูแต่พฤหัสอย่างเดียวเลยนะครับดูแต่พฤหัสอย่างเดียวเลยเนี่ย1 2 3 4 4 ปีต่อไปคนลัคนาราศีมังกรน่าจะดีขึ้นนะครับแต่ทีนี้พฤหัสที่ย้ายเข้ามาเป็นนิจล่ะมันหมายความว่าไงมันหมายความว่าเจรจาไม่เข้าหูชอบทำอะไรที่ผิดระเบียบปัญญาทึบนะครับความหมายของพฤหัสนิจมีแค่นี้ทีนี้มันจะเกิดขึ้นกับใครในแง่ที่ว่ามันมาทับตัวเราเองมันแปลว่ามีผู้ใหญ่ที่เจรจาไม่เข้าหูปัญญาทึบชอบทำตัวผิดระเบียบมาทับมาคบมาบงการชีวิตของคุณถูกไหมอ่ะอย่างน้อยพฤหัสก็เข้ามาสนับสนุนแต่เข้ามาด้วยอีโก้ที่สูงเข้ามาด้วยทิฏฐิที่สูงทำไงล่ะครับจะทำตามเขาดีไหมถ้ามันเกิดผลประโยชน์เราก็ต้องทำตามเขาถูกปะถ้ามันเกิดผลประโยชน์เราต้องทำตามเขาแต่ถ้ามันแบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่าทำให้เกิดพิษเกิดภัยต้องระวังเอาไว้เพราะว่ามันคือ5นิด8นิดและ6นิดเห็นไหมครับมันเป็นนิดทั้ง3นิดเลยแล้วมันเป็นตีโกนส่งเสริมคุณด้วยมังกรจะเข้าสู่ด้านมืดก็ตอนนี้แล้วล่ะครับเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่อาจจะบอกว่าต้องการที่จะเล่นแร่แปรธาตุคุณเองก็ต้องทำตัวเป็นราหูนิดก็คอยตามไปเพื่อที่จะคิดอะไรที่เป็นเหมือนกับเขาเป็นสุขนิดไปอย่างเงี้ยนะครับเพราะมันเป็นนิดทั้ง3นิดเนาะแต่ในใจยังมีเกตที่เป็นจุดสว่างอยู่เพราะฉะนั้นอย่างน้อยคุณก็จงต้องมีเรื่องของความ สัญชาตญาณของการที่จะรู้แล้วว่าอะไรคือผิดอะไรคือถูกนะครับประมาณนั้นเนาะเราพูดกันถึงแง่อย่างนี้เลยแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าพฤหัสเองไม่ใช่ผู้ใหญ่มันคือตัวคุณเองล่ะ มันคือตัวของคุณเองมันคือความหมายว่ายังไงแปลว่าตัวคุณเองเนี่ยอีโก้สูงทิฐิมากทำตัวผิดระเบียบเมื่อรู้ว่ามันคือตัวของคุณเองคุณแก้ได้ไหม คุณก็แก้ได้เพราะว่ามันคือตัวของคุณเอง คุณต้องบังคับให้ตัวเองมีปัญญา อย่าทำอะไรที่ผิดระเบียบทำอะไรที่นอกคอกถูกไหม แค่นั้นก็จบแล้ว แต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นอะไรที่นอกคอกอะไรที่ผิดระเบียบ แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นอีกสายหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันดี แล้วเราไม่เคยใช้ตรงนี้มาก่อน เราค่อยแวะเข้าไปดูในความหมายในสาย dark ในช่วงต่อไปดีไหมนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถึงบอกว่าพฤหัสที่ย้ายเข้ามาถ้าเป็นผู้ใหญ่ เขามาบังคับเราเข้ามาด้วยอีโก้เข้ามาด้วยอะไรก็ตามทำให้เราต้องเป็น8นิดคอยตาม และทำให้เราต้องเป็นสุขนิดสุภะก็ดูเกมให้เป็นนะครับ แต่ถ้ามันคือตัวเราเองแหละตัวเราเองที่ทำให้เกิดความเจรจาไม่เข้าหูไม่เข้าข้างใครเลยเข้าข้างตัวเองอย่างเดียว แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าคิดอกุศลนู่นนี่นั่นต่างๆ นานา เราต้องทำยังไงครับ เราก็ต้องปรับให้ตัวเนี้ย5นิดมันน้อยลงด้วยความที่คุณเอง เป็นคนที่ดีอยู่มีเกตอยู่ในลัคนาของคุณนะครับ ประมาณนั้นเนาะเพราะนั้นดีจะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำนะครับ ประมาณนั้นไปดูต่อเลยครับผมว่าในเรื่องของไพ่เรื่องของการงานครับ การงานเป็นอย่างไรครับ การงานเขาบอกว่าเป็น Two of the Pentacles นะครับ คือ2เหรียญ2เหรียญนั้นเป็นลักษณะของการที่คุณเองจะต้อง balance ในเรื่องของสิ่งต่างๆ เลยการงานคุณก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องของการงาน รับผิดชอบในเรื่องของความมีเกียรติ รับผิดชอบทั้งงานตัวเองแล้วก็งานของชาวบ้าน หรือรับผิดชอบในเรื่องของการใช้ชีวิตของคุณนั่นเองว่าต้องแบ่ง balance ชีวิตเนาะคนมีครอบครัวก็ต้องแบ่งชีวิตของการงาน การมีครอบครัวสัมพันธภาพต่างๆ นานาให้ดีนะครับ Two of the Pentacles เอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินล่ะ การเงินเราบอกว่ามันเป็น Knight of Swords นะครับผม Knight of Swords นั้นบอกว่ามันเป็น อัศวินดาบใช่ไหมครับ อัศวินดาบเองเป็นคนที่แข็งแกร่ง เป็นคนที่กล้าหาญ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเฉียวเฉลียวเฉลียวฉลาดนะครับ แล้วก็มีพลังนะครับ เขาเองต้องกลืนดาบเข้าไปในคอของเขา แสดงว่าเขาเองเนี่ยถ้าเป็นตีความในเรื่องของการเงินเองเนี่ย คุณเองเป็นคนที่กล้าตัดสินใจในเรื่องของการใช้เงิน คุณเองรู้แล้วว่าจะต้องเก็บเงินรักษาก้อนเงินยังไง ช่วงนี้เงินหายากนะครับ เพราะนั้นก็ต้องวางแผนในเรื่องของการเงินของคุณให้ดีเนาะสิ่งต่างๆ ถามว่าถ้าสมมติว่าการเงินในส่วนของเรื่องของการลงทุนจะเป็นอย่างไรนะครับ ไพ่ใบนี้บอกว่าลงทุนได้ แต่อาจจะแบบลงทุนด้วยความเฉลียวฉลาดนะครับ อะไรที่แบบว่ามันลงทุนแล้ว ทำให้เราแบบว่าขาดทุน เราก็ต้อง คุมบังเหียนแล้วก็กลืนดาบเอาไว้นะครับประมาณนั้นเพราะนั้นคุณเองเป็นคนบังคับเรื่องของการเงินของคุณและการลงทุนนะครับเรื่องของความรักครับเรื่องของความรักโอ้ยเป็น10 Pentacle เลยนะครับ10เหรียญถือว่าความรักของคุณดีอยู่นะครับดียังไงเอ่ย อาจจะดีเพราะว่าดาวศุกร์ตกมรณะย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของศุภะละใช่ไหมครับเดี๋ยวเดือนหน้ามันก็จะเป็นสุขกรรมะเป็นเกษตรบดีถูกไหม5เองก็มาอย่างที่บอกครับอาจจะมีคนที่แบบมีอายุเข้ามา ติดต่อคุณเข้ามาแบบคบหาคุณก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักตีความตามดาวศุกร์เนี่ยแล้วก็ราหูที่เป็นปุตตะเนี่ยก็ถือว่าก็น่าจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับถ้าจะมีคนรักเขาบอกว่า10เหรียญต้องหาที่แบบว่ารวยๆหน้าตาดีๆแล้วก็มีเงินนะถ้าจนๆไม่ต้องเข้ามาคบถูกไหมถ้าเอามาคบต้องกลายเป็นสุขนิดเป็น8ปุตตะนิดแล้วถูกไหมเพราะนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นพฤหัสนิดดูแก่ๆดูเอาแต่ใจตัวเองแต่ถ้ามีเงินโอเคไหมจ๊ะ ไปต่อที่เรื่องของสุขภาพครับสุขภาพเองบอกว่าเป็น The Lover นะครับ The Lover เนี่ยใบนี้มันบอกว่ามันเห็นกุญแจในเรื่องของการที่จะ ไปถอดเกาะตัวนี้แก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับอาจจะเป็นเรื่องของการประคับประคองในเรื่องของความรักของคุณเนาะเห็นแล้วว่าอะไรคือความรักอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการนะครับเอากุญแจมาไขปลดล็อกความรักของคุณนะครับเอากุญแจมาไขปลดล็อกความรักแต่ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพล่ะเราพูดถึงของสุขภาพใช่ไหมถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพไปความรักได้ยังไงถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพเพราะมันเป็น The Lover ไงเราก็เลยไปตีความเรื่องสุขภาพเป็นความรักถ้ามันเป็นเรื่องของสุขภาพเราก็ต้องรักตัวเอง รู้ว่า กุญแจนี้คือสิ่งไหนที่จะทำให้เรามีชีวิตที่ ยืนนานมีชีวิตที่ดีมีสุขภาพที่ดีกุญแจตัวนี้คือความคิดกุญแจตัวนี้คือข้อบ่งชี้ในเรื่องของสุขภาพ มีปัญหาเรื่องสุขภาพมีทางออกไหมเอากุญแจมาไขปุ๊บมันก็ออกถูกไหมครับเพราะนั้นถ้ามีปัญหาเรื่องของสุขภาพคุณก็ต้องรู้จักที่จะต้องไปดูแลสุขภาพถูกไหมนะรักตัวเองนั่นแหละครับรักและดูแลสุขภาพของตัวเรานะครับเนื่องจากลัคนาราศีมังกรเองเป็นลัคนาที่มีคนดูเพิ่มขึ้นนะครับเพราะนั้นข้อต่อไปเลยครับในเรื่องของ สิ่งที่คุณคิดเอาไว้ตอนนี้ผมจะให้1ข้ออะไรที่คุณคิดเอาไว้นะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับคุณคิดถึงเรื่องนั้นแล้วคำตอบของเขาคือไพ่ใบนี้ครับเป็น Page of the Pentacle นะครับก็คือยังเป็นมหาดเล็กเหรียญอยู่มหาดเล็กเหรียญเนี่ยเขาตีความว่าหนุ่มสาวที่ไฟแรงกระฉับกระเฉงอาจจะมีข่าวดีเรื่องของการเงินและเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นมาก็ได้นะครับเพราะนั้นสิ่งที่คุณคิดเนี่ยมันเหมือนกับ ยายผีตัวนี้นะมันกำลังเก็บหอมรอมริบหรือว่ากำลังเก็บอะไรเข้าในกระเป๋าอยู่เก็บพวกผลไม้อาจจะตีความว่าเนี่ยเก็บทรัพย์เข้าไปในกระเป๋าของคุณก็ได้นะครับหรืออาจจะเอาทรัพย์ออกมาเพื่อที่จะลงทุนได้ไหมได้นะครับเพราะไพ่ใบนี้มันเหมือนกับเป็นมหาดเล็กที่มีความกระฉับกระเฉงกำลังจะเริ่มต้นลงทุนตีความเรื่องของการลงทุนถ้าคุณขอไว้ตีความเรื่องของความรักก็คือเรื่องของการที่จะเริ่มดูใจกันตีความในเรื่องของสุขภาพตีความในเรื่องของอะไรต่างๆนานาก็แปลว่า มันออกมาในเชิงที่เป็น positive นะครับแล้วเมื่อคุณได้ทำในสิ่งนั้นแล้วนะครับผลต่อมาก็คือ นะครับเมื่อคุณคิดตามผมผลต่อมาก็คือเป็น Three of Cups นะครับความสำเร็จการรื่นเริงการเฉลิมฉลองกันนะครับจากใบแรกนะครับโจทย์ของคุณคืออะไรผมไม่ทราบเพราะหลายคนอาจจะคิดต่างกันนะครับนั่นคือการเริ่มต้นเมื่อคุณได้ทำในสิ่งที่เริ่มต้นใบที่2ตอบในเรื่องของ Three of Cups คือเรื่องของความสำเร็จการเฉลิมฉลองกันนะครับและใบที่3ครับเมื่อเฉลิมฉลองสำเร็จแล้วสิ่งต่อไปคืออะไรครับคือการเป็น Page of the Sword นะครับผม Page of the Sword นั้นคือเรื่องของการที่คุณเองอาจจะเป็นคนที่กำลังเรียนรู้ในขั้นต่อไปนะครับเรียนรู้ในบางสิ่งบางอย่างในขั้นต่อไปโจทย์ออกมาเป็นไดอารี่หรือศึกษาในเรื่องของตำราต่างๆแล้วก็บันทึกมันขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นนี่คือโบนัสสำหรับ ลัคนาที่มียอดวิวสูงนะครับผมไม่รู้ว่าคำถามของคุณคืออะไรคุณลองใช้3ใบนี้นะครับในการตัดสินว่ามันจะใช่หรือไม่ใช่ทั้ง3ใบนะครับมันตอบเลยว่าต้องเรียนรู้และเมื่อเรียนรู้แล้วหรือทำแล้วนั่นคือความสำเร็จเมื่อความสำเร็จแล้วนั่นต่อมาคือการต่อยอดครับผมนะสวัสดีครับ